สวัสดีครับ สินค้าตัวนี้เป็นหม้อนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกเซนติเมตร ตราพญานาค ทำจากอลูมิเนียมนะครับ สามชั้น ถ้ากะระยะ ลองเปรียบเทียบจากไฟแช็กก็ได้ครับ จะได้กะระยะง่าย เปรียบเทียบขนาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับ ชั้นแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เยอะมาก ขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยนะครับ